เอาเอาเอาไปก่อน ครับ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่สิบสอง เมษายนสองห้าหกห้า ก่อนวันสงกรานต์หนึ่งวันนะครับ ก็จะมีการไต่สวนคำร้อง สืบพยานผู้ร้องคือฝ่ายกระทรวงดิจิทัลวันนี้ก็จะมี เจ้าหน้าที่กองสลากและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่บุกไปจับนะแล้วก็มีการออกหมายค้น แล้วก็ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับก็คือออกหมายจับ เมื่อวันที่ห้านะครับเบิกความหมดนะฮะ แล้วก็ส่วนฝ่ายเราเนี่ยก็จะมี คุณแชมป์แล้วก็พยานอีกหนึ่งปากนะครับประเด็นที่เราจะคุยจะพูด หรือซักค้านนี่ก็คือประเด็นที่ว่า แพลตฟอร์มมังกรฟ้าเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ ดำเนินธุรกิจแบบถูกต้องตามกฎหมายเพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อปีสองห้า หกสามนี่นะครับหกสี่หกสี่นะฮะหกสี่เนี่ย ท่านอดีตผอ.กองสลากเนี่ยได้เคยไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ การคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ว่าการที่ บริษัทมังกรฟ้าเนี่ย ขายหวยออนไลน์ โดยใช้แพลตฟอร์มมังกรฟ้าเนี่ยขายแล้วเก็บค่าบริการคือค่าสแกนเนี่ย เป็นจำนวนสามบาทในตอนนั้นนะครับ มีเป็นการดำเนินการธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่มีความผิด ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้โพสต์ คำให้สัมภาษณ์ของอดีตท่านผอ.กองสลากลงในเพจทนายอนันต์ชัยใจเดชแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ย ท่านผอ.ก็ยังบอกว่าคนที่ผิดเนี่ยก็คือ ผู้จำหน่ายสลากหรือผู้ขายถึงจะเป็นคนผิดเพราะฉะนั้นบริษัทมังกรฟ้าแน่นอนครับจึงเป็นบริษัทที่เป็นคนกลางนะครับเป็นตลาดที่ให้ผู้ซื้อผู้ขายมาเจอกันโดยที่เราเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการประกอบธุรกิจในการขายเกินราคาหรือกระทำผิดกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นเราจะเอาจุดนี้มาเป็นการจุดที่จะสู้ และก็ซักค้านพยานทุกปากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งครับ คือแพลตฟอร์มมังกรฟ้าเนี่ยหรือบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดเนี่ยนะครับ ได้มีการประกอบธุรกิจมาเป็นเจ้าแรกๆแล้วก็เป็นเจ้าของโนว์ฮาว ซึ่งมีการคิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยมีเรื่องมีราวขึ้นมาแต่ปรากฏว่ามีแพลตฟอร์มอื่น นะครับในทำนองเดียวกัน